กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
สินค้าทันไหมครับทันจ้า สบายมาก เดินทางปลอดภัยนะครับอาขอบคุณมากเลยสวัสดีครับ
พรุ่งนี้ไม่มาใช่ไหมคะอ๋อหนูไม่ได้ทำงานประจำใช่ไหมคะ อ๋อหนูรวยแล้วเนาะ
<laughs> สาธุ
ก็สาธุ
สวัสดีครับสวัสดีจ้าเดินทางปลอดภัยจ้าพรุ่งนี้มากินข้าวอีกนะ
ไม่ได้ทำงานเหมือนกัน ออนไลน์รวยแล้วเนาะ ทำจากผมนี่แหละ โอเค
พรุ่งนี้มากี่โมงครับนี่
เข้ามากี่โมง
มาตั้งแต่เช้า ต้องมาเช้านะเรา โอเค เดินทางปลอดภัยน้องชายเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากเลย
รถใครไปอ่ะ ไม่มันขึ้นรถใครไปเมื่อกี้มันวางตรงนั้นอ่ะเราถามดู
หอมเนี่ยอ๋อ
เราดูตรงนั้นสิ เดี๋ยวเดินมา
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์มา
เดี๋ยวอาจารย์มาพี่
ไม่เก็บหรอก กระจกมันน่าจะต้องยาใหม่
ครับ
มันนี่
น่าจะเข้ากระจกนะผมว่าอาจารย์
ไม่เบียดบ้านอาจารย์
เอาเหรอฮะ
มันซึมเข้ากระจกแต่ดีว่ามันไหลแล้วมันลงร่องไม้
อ๋อ
ที่กิ่งไม้
อุ้ย
รถโ
โอ้โหแชร์เลยอาจารย์ เอ้าโหผมไม่ได้มาตรงนี้
ระวังลื่น
ครับ ครับ
เข้าได้
ครับ อนุญาตครับอาจารย์ ใครยังไม่ได้เห็นนะฮะดูไว้นี่ กุฏิอาจารย์ ใช่
กุฏิฉัน
กุฏิฉันนะจ๊ะ
เขามาเอาตะกร้าไปทั้งอันแล้วจะใช้อะไร
ตะกร้าอะไรครับ
ตะกร้าผ้า
เดี๋ยวผมไปเอามาให้ก็ได้อาจารย์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเอามาให้
ครับ
เอาตะกร้าปีนตัวว่าเจ้านี่ให้หาไม่เจอเดี๋ยวพรุ่งนี้
ไม่เป็นไรอาจารย์เดี๋ยวค่อยไอ้นี่ก็ได้ครับ
ขอหาความไม่รู้อยู่ไหน
ครับ
หาไม่เจอ
ครับ
เอาเราไม่ได้ใส่รองเท้ามาเหรอ
ใช่ครับผมไว้ข้างล่างครับมันเดี๋ยวมันเลอะครับ กลัวมันเลอะครับ
น้ำมันท่วมไปหมดเลย ความจริง
ครับ เสียงหายใจแรงเดินเหนื่อย
หนูว่าจะลางานเดี๋ยวหนูบอกเจ้านายว่าเดี๋ยวจะให้อาจารย์เซ็นใบอนุโมทนาบัตรให้เจ้านาย
<laughs>
400 คนเป็นพยาน
หนูว่าเซ็นใบลา
500 คน
500 คนเป็นพยานนะคะ
ใบอนุโมทนาบัตรค่ะเฮ้ยเดี๋ยว
ทำไม
เจ้านายเห็น
ไม่ ทำไมเสียงสั่นเราเดี๋ยวก่อนคือหนาวหนาวหรือยังไง
แต่แท็กยังไปเล่นยิมอยู่ไหม
บ่อยมากค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ดูแท็กเลยว่าได้คิวกี่โมงครับ
ทุกครั้งที่เขาเจอหนูเขาจะถามว่าอาจารย์เป็นไงบ้างจ๊ะ
อาจารย์เล่นอยู่ ใครนะ
พี่แท็ก
อ๋อ
อาจารย์เบียร์เป็นไงบ้างจ๊ะ
เขาตอบว่าอะไรอ่ะ
สบายดีจ้ะ
เอามาพอดีเลย อาจารย์
ฮะแท็กเหรอ
แท็กพอดีเลย
โอ้1 นาทีครึ่งยอดขายเท่าไหร่ไม่เห็นจอเลย
โอ้ย
เพิ่งมาหรือเปล่า อ๋อไปส่งเหรอพี่หมายถึงว่าเอา
เดี๋ยว
ขึ้นรถเหรอ
เอาขึ้นรถแม่จิ๋มไปแล้ว
แล้วแต่เลยครับ
ขออย่าให้มีใครตัดย้อนหลังเลย
คนยอดตกลงจริงนะเนี่ย
เนี่ยอย่างเงี้ยพูดถึงนะ
เยอะ
จริงเพราะช่องเดียวที่ไลฟ์โดนแน่
เขาเห็นกันหมด มาสตรีบอกว่าเขาเห็นกันหมด
จริง
เนี่ยเกือบ600 คนแล้วเนี่ยตอนนี้
ปากสั่นเนี่ย
แล้วดูพี่สาวนะครับใส่หมวกกลับบ้านด้วยว่ะ
ไม่เห็นยอดขายเลยอันนี้ไม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เดี๋ยวเปียกฝนนะ
เดี๋ยวใส่รถนี่เดี๋ยวนี่
เดี๋ยว
ใส่รถพี่ที่คนนั้น
คุณแท็กไปอะไรใช่
อ๋อพี่เจนเหรอ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เขาไปออฟฟิศค่ะ
เดี๋ยวรอสรุปยอด
อ๋อบอกเขาไปออฟฟิศ แค่ขวัญสุดยอดเลยอ่ะ
เนี่ยผ่อนอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ
อีกหน่อยอะเจนนี่ต้องขยายเวลา ถ้าไม่ขยายเวลาอยู่ยาก เพราะว่า
เพราะคนดูน้อยลงยอด
ใช่คนดูน้อยลงต้องขยายเวลา จำเป็นต้องยอมรับงานน้อยลง
ขนาดวันนั้นที่ไลฟ์หลังอาจารย์เป็นนุ่นวรนุช100,000ค่ะนุ่นวรนุชเลยนะ100,000
อ๋อขยายเวลาจาก10 นาทีเป็น15 นาที
มันต้องเพิ่ม
ต้องเป็น 20เลยค่ะ
มันจำเป็นต้องลดออเดอร์ลงเพราะว่าตอ่นนี้คนมันน้อยลงเยอะเมื่อก่อนนี่ดูใครมาก็แสนอัพหมด
ใช ตอนนี้บางคนไม่ถึงแสนใช่ 50,000 50,000 60,000ใช่หนูดูอยู่
ตอนนี้หลักหมื่นแล้ว 60,000 70,000
ขนาดดารานะ
อืม
ยังแค่100,000
ใช่ไหมน้องนุ่นตอนนี้หลักหมื่นนะ
ตอนนี้ปกติว่าถึงเวลามันแบบ
มันดาวลง
ที่อาจารย์บอกอ่ะ อย่าให้ดราม่าเยอะนะก่อนกูไปอะไรเงี้ยเพราะมันจะดาวแล้วมันก็ดาวจริง
อืม ครับ ใช่ครับ
ใช่
ๆที่ดราม่าเยอะอ่ะคนมันจะหลีกออก
อืม
ใช่ค่ะ
มันจะเริ่มฝังใจมันจะเริ่มเชื่อ
ไม่เอาคนเราไม่เอาแล้ว
ใช่ไปลาแม่ก่อน แม่จ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีนะคะ
อืม
รอบที่850
บ๊ายบายจ้ะแม่ขับรถดีๆนะแม่
จ้ากลับแล้วนะ
ครับ
นะครับปลอดภัยอนุโมทนา
ปัญหาคืออะไรบ้าง
แอดดี้ไปส่งพี่หน่อยพี่จะไปเอารถ
นี่ที่หลังหนูหอม
นี่ไงเอาหอมยกขึ้นรถก่อน
นี่ไปส่งเหรอ
แม่เขาจะไปส่งที่บ้าน
น่ารักมากเลยแม่จิ๋มนะไปส่ง พี่ๆทุกคนเลยนะฮะ
เปิด GPS เปิด GPS
ไม่มีอัตราตัวตนเลยนะฮะ
เปิด GPS ได้
ทั้งที่แบบรวยไม่รู้จะรวยยังไงนะ
เขามีรถไม่ต้องไปห่วงเขาหรอก
พี่ๆดูเอาไว้เป็นตัวอย่าง
เราไม่มีรถต้องควรห่วงมากกว่า เดี๋ยวไปทำอันตรายกับชาวบ้านเขา
ยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลง
พี่เล็กอยู่ใน
แม่ อย่าตดนะ
จะบ้า
<laughs> จ้ะ
จะตดที่บ้าน
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเอง
ไป นะครับปลอดภัย
เดี๋ยวผมไปเอาเอง
อนุโมทนาบุญจ้ะ
มีแม่เล็กอยู่ด้วย
ขอบคุณ
จ้ากลับแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้เขาออก
ทางปลอดภัยจ้ะ
พี่เพชรสวัสดีครับพี่เพชร
เอาไม่ได้ไปกับใบเตยเหรอ
พี่เล็กอย่าเพิ่งนอนนะพี่เล็กรอด้วยน
ไม่ได้กลับบ้านด้วยกันเหรอ
ไม่ครับเดี๋ยวกลับมาผมเลย
ะอย่าเพิ่งนอนนะ
แล้วใบเตยขึ้นไปทำอะไร
บ๊ายบาย
เอาไปเตยไปทางไหน
ก็ไปกับพี่ไงไปลงออฟฟิศไง
ขอไปเอา
<laughs>
เอาแล้วหอมอ่ะอ๋อเดี๋ยวไปเอารถ
ก็เดี๋ยวผมไปเอารถมา
นี่ไงคะหอมอาจารย์
เขาแล้วหิ้วทำไมเดี๋ยวเขาไปเอารถก่อน
อันนั้นเบาสุดแล้วค่ะ
อืม
พรุ่งนี้มา
เอาเราไม่เอาโทรศัพท์ไปเอาไป
โทรศัพท์ใคร
ของหมี
อ๋อ
เอา <laughs> แล้วเขาก็ลืมด้วยนะน่ะ
แต่ละ
ไม่นึกว่าอาจารย์จะให้โทรศัพท์มาใช้ฟรี
จะให้ฟังยอด
เออ
ไม่ เขาบอกว่าเขาจะให้นี่ให้จะฟังยอด
อืม อ๋อ
ไป
ไปค่ะ
บ๊ายบา
ข้างหลังรออยู่
เจอกันค่ะ
ยสวัสดีค่ะ
ไปทางปลอดภัยจะขอบคุณมากๆเลย
จ้าพรุ่งนี้มาค่ะอาจารย์
อนุโมทนา ขอบคุณขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
มาแต่เช้าเลยเหรอ
จ้า
มาแต่เช้าเลยเหรอ
ตื่นไหวมาดู
ฮะ
ที่ชาร์จไอโฟน
ของใครอ่ะ
ให้อาจารย์
อ๋อขอบคุณมากเลย
มันแบบมันวางบน
อ๋อโอ้ยดีอ่ะอยากได้อยู่พอดีทำไมกูอยากได้อะไรกูได้ทุกทีเลยวะเนี่ย
อืม <laughs>
<laughs> แค่คิดในใจนี่มียานอย่างรู้ปะเนี่ย
อนุโมทนานะครับแม่ขับรถดีๆแม่เป็นห่วงครับบ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยจ้ะ
<laughs>
อย่าลืมกินข้าวขยำปูนะ
ได้
ขยำ
ขอบคุณมากเลย
เดี๋ยวพี่หมีไปเอารถกลับมาค่ะพ่อยก
เดี๋ยวหมีมา รถหมีอยู่ออฟฟิศ ให้มาเอาของไปเลยที่ลงมา
เดี๋ยวพี่หมีเป็นคนไปส่ง
เขาก็ผ่านอยู่แล้วไง
เขาจะมาเอาของเลยเดี๋ยวเขามาส่ง
ไม่มันไม่มาแล้วเพราะมันมามันไม่มา แต่หมีเราต้องไปส่งแทนมันจะผลิตหรือเปล่าพรุ่งนี้เช้า
พี่หมีนอนออฟฟิศไหมอาจารย์ไม่ได้นอน
ไม่นอนกลับบ้าน
อ๋อกลับบ้าน
นี่ไงก็เลยจะเอาหอมไปด้วย
ขอบคุณครับน้องมิว
ออกได้แค่นี้ก็ดีเลิศแล้ว ถ้ามันเอามาตั้งแต่เช้าอะกองทั้งกองอะเสร็จไปนานแล้ว
ใช่
ใช่
คนตั้งเยอะ
มันอมอะไรอยู่ไม่เข้าใจ
แล้วไม่คือมีอะไรไม่ชอบพูดนะอาจารย์ต้องถาม
มันไม่บอก
รับลมคมในไหมเนอะ
เป็นอะไรของมัน
วันแรกค่ะปองหอมไม่ยอมสอนด้วยเสีย
เออ
เออ
เวลาไปตั้งเป็น 10 กิโล
นอนออฟฟิศจ้า
ก็
ตั้ง
ก็บอ
นั่น
สวัสดี
นาน
กว่าแช่น้ำเกลือแต่ไม่
ครับพี่อุ้ยพี่อุ้ยถึงแล้วใช่ไหม
เขาบอกให้แช่ก็ไม่สอน
พักผ่อนขอบคุณมากนะพี่อุ้ยวันนี้ที่มาช่วยนะครับ
แต่ไม่ได้บอกว่ามันบี้
พี่ปัดนอนตอนไหนนอนไหนนอนออฟฟิศจ้าน้อง
แต่ไม่ได้บอกว่านานแค่ไหนปัดภาษาไทยไม่ได้สอน
สาวสเมิร์ฟน้อย
มิว
ไปไปไปเดี๋ยวไปส่งค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
จ้า
ขับรถดีๆนะพี่
อ๋อนี่ไปนอนด้วยกัน
ไม่ปาไปส่งที่เขา
ไปส่งที่ออฟฟิศ
สวัสดีจ้ะแม่
เอานอนออฟฟิศ
ค่ะ
แล้วมีเสื้อผ้านอนกันเหรอ
ก็ใส่เก่าๆไปเลย
<laughs>
เก่าๆคือเอามาจากไหน
นี่เหลืออยู่ชุดหนึ่ง
เดี๋ยวอยู่ชุดหนึ่งอาจารย์
มีหน้า A หน้า B ไงคะ
พรุ่งนี้ก็เอาไป
อาจารย์มา
ซักล้างอบรีดตรงเนี้ย
ไปซักไม่ซักให้
คนดูเยอะใช่ครับแม่
บัตรช่วยก็อบเลยค่ะอาจารย์
ไม่อบเลยมันแห้งเลย
ตอนแรกผมไลฟ์แค่ 200-300
ใช่
แล้วผ้านุ่มด้วย
คนนี่ดูหูคนขึ้น 800 กว่า
เอาตรงไหนอ่ะ เนี่ย
เนี่ย
จะ
ตรงเนี้ยป
ปั๊มปต
800 คนแล้ว
ตท
ทเนี่ย
ปั๊มปตทที่เรา
ม
เดินซ้ายมือไปก็เจอแล้ว
ี ยุงนิดหน่อยแต่ไม่
อ๋อ
แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์ใกล้เร็วๆนี้จะซื้อนี่อยู่
เยอะมาก ยาต้นหอมสวัสดีจ้า
เครื่องอบ
อ๋อ
อุ้ยจะซื้อใหม่
เหลือแรก
ไม่อาจารย์ตั้งใจจะอบผ้าอยู่แล้ว
ไม่เยอะครับคุณทิ้งอารมณ์
อ๋อ
มาอบได้ ซักก็ดีซักนี่ได้ซักเสร็จก็อบเลยถ้าวัน
ขอบคุณมากครับน้องมิว
ต้องไปรีดเลิกรายการง่ายๆไม่ต้องไปรีดกับ
ไหนแบบงานดึกๆเร่งรีบอะไรเงี้ย
ไม่เคยรีดอยู่แล้ว
ฟืนไฟ
ไม่ถ้าอบผ้ายิ่งไม่ต้องรีดใหญ่เลย
ใช่มัน
ใช่
เพราะมันจะไม่ยับมันจะนุ่ม
จะนุ่ม ที่บ้านก็ใช้อยู่เพราะเสื้อของอาจารย์เนี่ยมันไม่ค่อยยับง่าย
นี่ก็ไม่รีดจ้ะ
ใช่
เนี่ย
ใส่
ไม่เคยรีดเลย
อันนี้ไม่ใช่เสื้ออาจารย์จ้ะ
โป๊ะ
ใครอ่ะ
นี่เสื้ออาจารย์จ้ะนี่
โป๊ะ
เสื้อใครอ่ะ
เสื้ออาจารย์จ้ะ
ก็ซื้อมาจากไอ้พวกนั้นไม่ใช่เหรอไอ้พวก
ใส่อ้นไง
ประวิตรไง
ประวิตรอะไรไม่ใช่เหรอ
ใส่อ้นมาหาทุยไงเอา
ประวิตรไงโป๊ะ
เอ้าควายทุยนี่
อ้าว ตัวเองเป็นคนซื้อเองไม่รู้เหรอ
ดูดิ
ซื้อหลายเจ้าไม่ก็จะมีอ้นมีน้ำตาลแล้วก็มีอาจารย์
ถ้าอาจารย์จะเป็นอันนี้
แล้วก็ มีต้นกล้า
โป๊ะ
นี่อาจารย์นี่จะเป็นรุ่นนี้
อ๋อ นี่อาจารย์นี้
<laughs> ทยอยใกล้หมดแล้วจ้ะ
อันที่สอนทำสอนทำ
พี่ขวัญจ๋า
เดี๋ยวจะซื้อโปโลใจตัวนึง
ไป
แอดน้องปัดนอนรับฟิตหรอครับใช่ครับพี่หญิง
ไม่ได้ วันนั้นกดโปโลได้ถูก
ไม่มี
เดินทางปลอดภัยจ้าขับรถดีๆจ้า
สวัสดีอาจารย์ค่ะเจอกัน
สวัสดีจ้ะประตูร้านปัดฝนตกหนักหนักมากจ้ะป้า
ขอบคุณมาก
หนักแบบหนักเลยป้า
มาก
มีคนได้น้ำพริก
บ๊ายบายจะลืม
แล้วค่ะใช่ถูกต้องมีคนได้น้ำพริกบ๊ายบายจ้า
มีคนถามอ่ะหัวเก่าจริงๆเขาเอามาใช้
รับคนช่วยอีกไหมครับพรุ่งนี้รับมาพี่อุ้ยมาเลยมาไหม
อุ้ยไหน
พี่อุ้ยอะครับ
อนุโมทนาขอบคุณมากพักผ่อนเยอะๆนะรีบนอนล่ะ
พี่อุ้ยวันนา คนตื่นทำครับอาจารย์พี่อุ้ยวันนาไง
อ้าวมันจะมายังไงลางานไม่ได้
มา ลางานได้ไหมทำไมพี่พูดเหมือนพี่จะมาได้เนี่ยฮะ
เป็นออฟฟิศเหรอ แล้วชุดอ่ะ ไม่เอาสิ เอาแล้วไม่เอาชุดไม่ไปเอาชุดก่อนเหรอ
<laughs> พี่อุ้ยขำ
ฮะ อ๋ออยู่นู่นแล้ว
กลับบ้านไม่ได้ลาอาจารย์เลยครับไม่เป็นไรครับพี่เอมอน
มึงก็ไปสิ
ไม่เป็นไรเลยพี่ไม่เป็นไรเลย ออฟฟิศระวังเจอกุ๊กกูไม่เจอจ้านอนหลายรอบแล้ว
เดี๋ยวหมีมาเอาไปส่ง กำลังไปเอารถ
อ้าว ไป
อยู่แค่นี้แหละ
นู่นเหรอ มึงไปไหนอะ รอแป๊บนึงดิ
รู้แล้วยังว่าออฟฟิศยาไปข้างบน เอาแล้วเน็ตอะทำไม
ขอบคุณจ้าแม่เล็ก
ไปได้แค่ Wi-Fi แล้วตอนเนี้ยเพราะสายแลนมันยังไม่ได้เจาะอะไรเลย
ได้ค่ะไม่เป็นไร
แต่ละ ต่อไม่ได้
เฮ้ยหรือว่าแต่ว่าต้องทำวันนี้เหรอ
อ้าวก็พรุ่งนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำ
พรุ่งนี้
เออ
โน้ตบุ๊กที่เจี๊ยบก็ได้
ไม่เดี๋ยวใช้โน้ตบุ๊กเจี๊ยบ
ทำที่ห้องก็ได้
อ๋อ
เออเดี๋ยวกลับไปทำที่ห้อง
ไปพักไปผ่อนกันก่อนพรุ่งนี้เช้ามาทำก็ได้มันไม่
แต่ว่า
เดี๋ยวฉันจะได้
ได้รีบอะไรขนาดนั้น
นั้นอย่างนี้เดี๋ยวผมได้กลับบ้านแล้วเดี๋ยวไอ้นี่ แล้วพรุ่งนี้มา มันดีเออหรือไง
ไม่ใช่เดี๋ยวไปทำที่ห้องกันแหละ
อ๋อโอเค
ดีก็ไปดีที่
ไม่สรุปจะทำที่ห้องใช่ไหมหรือจะยังไงเพราะจะถ้าจะได้ถ้างั้นจะได้ช่วยไงเอาให้ชัวร์
เดี๋ยวไปทำที่ห้อง ไม่เป็นไร
เดี๋ยวกลับห้องเดี๋ยวกลับห้อง
อืม
แต่เอาเนี้ยไปไว้ออฟฟิศก่อนเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นใบปริ้นของ
อืม
แล้วเดี๋ยวรอ
ออฟฟิศ
แล้วปัดก็จะกลับบ้าน
รับ
ใช่ก็มันไม่อยู่ออฟฟิศผมก็กลับบ้านเลย
นี่ไงนอนห้องไม่ต้องกล้าไง
ฮะ
แข่งนอนแข่งคนกันสองคน
<laughs> โคเคโคเค โคเค อืม อ้าวแต่คนนี้มาอีก
ข้าวหอมไง
อ๋อครับ
ไป
ไปออฟฟิศก่อน
พรุ่งนี้จะไหวไหมเขาอย่างนี้
ไป ออฟฟิศก่อนค่อยว่ากัน
พรุ่งนี้อาจารย์ว่าจะให้
ครับ
ปัดถ้าปัดมากี่โมง
ก็ สายๆได้ไหมอาจารย์สักหรือประมาณช่วงเที่ยงได้ไหมฮะ
ได้แล้วแต่เรา
โอเคโอเคครับจะ
ถ้างั้นเดี๋ยวอาจจะให้หมีพาไปก่อนดีกว่า
ไปไหนครับ
อาจจะไปดูเบาะรถ
อ๋อ
เพราะว่าจะไปสั่งจองว่ามันใช้เวลาเกือบเดือนอยู่นะสั่งเข้ามา
โอเค ได้เพราะว่าเดี๋ยวผมดูกับข้าวดูอะไรให้แม่ก็เดี๋ยวมา
ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ
ได้ ครับ
เบาะรถ
เพราะว่าตอนแรกถ้านอนออฟฟิศอะผมก็กะว่าเดี๋ยวสั่งไลน์แมนไงแต่ว่าไม่ได้นอนผมก็โอเคเดี๋ยวไปจัดการให้แม่อะไรเรียบร้อยก่อน
ไม่ใช่ไม่ได้อุ้ม เบาะมันไม่ใช่เบาะ VIP เขาเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดมันเปลี่ยนเป็นจดแบบรถสาธารณะ
อืม
เบาะมันเป็นอย่างนี้อยู่เลยเนี่ยอย่างเงี้ย แต่มันก็ VIP แหละแต่มันแบบ แล้วมันมีเบาะตรงกลางด้วยไง
อืม มันมีสาม
สามที่นั่ง
ที่นั่ง
แต่ว่ามันพับเบาะเนี่ยลงมาเป็นที่วางแก้วได้
ใช่
มันก็ดีแหละ
ก็ดี
แต่เบาะมัน
เฮ้ยรอฉันด้วยดิ
เบาะนวดดีกว่าฮะ
เดี๋ยวไลฟ์
ได้เดี๋ยวไปออฟฟิศด้วยไม่ได้ยังไม่
อ๋อรอแป๊บนึงนะ
ต้องไปเปลี่ยนไม่ถ้าปี 2020 21อ่ะ
รอของอยู่
อ๋อรอของอ๋อ
มันเป็นเบาะนี้ที่เบาะ
ใช่จากบางกะปิ
รออยู่เพราะ
แบบ
ยังไม่ได้กลับง่ายหรอก
ว่ากระเป๋าอยู่ข้างบน
อันนั้นอ่ะ
ยังไม่ได้กลับง่ายหรอก
แต่ปีใหม่อ่ะมันเปลี่ยนรถไปจด
อุ้ยโทษที
ตู้แล้ว
นี้ก็
สาธารณะ
ใช่มอไซค์ฉันกลับได้ไปเลย
ใช่ ก็ถอดเบาะเก่าออกประมาณ
ขาว
แสนหนึ่ง
ไม่ยกได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยถือดิเดี๋ยวจะยกหอมให้อาจารย์
85,000
อาจารย์ไม่แน่เดี๋ยวอยู่ออฟฟิศสัก
แต่ทำไฟ
ถึงเที่ยงรอต้องรอของอะค่ะอาจารย์
ไลฟ์อาจารย์
ได้รอรับของ
เรารับของจากบางกะปิเดี๋ยวเรารับมูฟมายังอยู่บางกะปิอยู่เลยค่ะรถ
เดี๋ยวของพี่บูธ
เออว่ะลืมไปเลยเพราะเราเดินลงมา
มาถึงประมาณเที่ยงคืนใช่เดี๋ยวไม่มีใครรอรับ
นี่ไงเธออยู่กับเขาไหม่ล่ะหรือไง
ก็ว่าอยู่ว่าไม่โทรหาพี่สักที
ไม่เป็นไรเขาว่าเดี๋ยวฝนก็นั่งทำรอไงเสร็จพอดี
เออเพราะเดี๋ยวใช้
คือเราจะให้ไปลงออฟฟิศเหรอหรือว่าไง
มันต้องไปลงออฟฟิศไม่ใช่เหรอคะ เพราะว่ามันเป็นพวกพ็อปพวก
พี่หิวดีครับ
อ๋อมันเป็นพ็อปด้วยลืมไปเราก็นึกว่า
พอพี่ที่เราเอาน้ำพริก
พี่หมีสวัสดีครับขับรถดีๆพี่
ขอบคุณมากจ้ะ ฝากเบสด้วย
กินยาด้วยนะกินยาด้วย
บอยเบสบอก อย่าไอ้นี่ทำให้มันดีๆหน่อย
ได้ครับอาจารย์
มันเสียหายมัน
เนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยกับมันหน่อย
วุ่นวายหลายอย่างแล้ว
ครับครับอาจารย์เดี๋ยวผมจะเข้าไปคุย
กับสิ่งที่มันรับปากเนี่ย
เดี๋ยวก็เจออ่ะ นี่ก็ถ่ายไม่เลิก
อ้าว
นี่อ่านแทนใจอาจารย์
นี่เขาอัดอั้นนะอาจารย์คนดูประมาณพันกว่าคนแล้วเนี่ยครับ
ไม่ได้ไลฟ์สด
คนรอ
เออ
นี่บอก
แบบรอเยอะอะ
แทนอาจารย์อาจารย์เขาคิดภาพในหัว
เงียบเงียบเงียบ
เสียง
เสียง
เสียงในหัว
ในหัวมันดัง
ในหัวมันดังมาใน
เสียงในหัวมันดัง
มาก
หู
นะ
คืออะไรอ่ะ
เงียบเงียบเนี่ยแม่เล็กยังอยู่เลยอ่ะดูเนี่ยเห็นป่ะอาจารย์สู้
ใจงงคืออะไร
มาปอกหอมด้วยจ้า
ๆมาปอกหอมด้วยจ้าแม่เล็กจ๋า
ไม่ต้องมาสู้จ้า
ไม่ต้องมา
กูไม่ต้องการกำลังใจกูต้องการแรงงานจ้า
อุ้ย ชัดไหมจ้าแม่จ๋า
เกณฑ์คนมาหน่อย
แม่อาจารย์แม่บอกว่าใจอาจารย์ใจร้าย
ประเด็นคือพรุ่งนี้วันจันทร์คนไม่ค่อยมี
ใคร
อืม
ใครจะมาช่วยเราประเด็นใครว่างมาช่วยหน่อย
มาได้อะมาเลย เลิกงานแล้วมาเลย
ครับ เนี่ยอาจารย์ใจร้ายแม่เล็ก
<laughs> ใครว่างมาช่วยอะพวกเนี้ย
ครับมาใครเนี่ยพี่ทราย789ไปค่ะมาเลยมาเลยพรุ่งนี้มาเลยครับ
มาได้เช้าหรือตอนเย็นใครเลิกงานมาแล้วมาก็มาได้เพราะพรุ่งนี้ก็น่าจะดึกอีกวันหนึ่ง
มาเลย ครับ ครับ
พี่ลาออกพอดีเลยเดี๋ยวลางาน
อืม
อาจารย์มาช่วยอาจารย์
ครับ
ไม่ใช่ตันคนเดียวพี่ด้วย
ลาออก
<laughs> ไอ้นี่หยุดพอดี
โอ๊
<laughs> จังหวะโบบา
ย
อาจารย์ครับแม่เล็กบอกว่าอยู่บ้านไม่เคยทำเลยใช่จ้าแม่
มาก ฝึกจ้ะ
มาเริ่มเลย
<laughs> มาเริ่มที่นี่เลยจ้าพรุ่งนี้งานเริ่มงานวันแรกนะจ้าแม่จ๋ารู้ไหมฮะ
นี่คือการปฏิบัติจ้ะ นี่คือฝึกปฏิบัติจ้ะ
<laughs>
เตรียมตัวไว้จ้ะ
เตรียมตัวไว้จ้ะ นะ ลดอัตราตัวตนนะจ๊ะนี่
อ้าวสรุปแพรรี่รถคันไหน
กลับบ้านค่ะ
รถคันไหน
รถเขา
เขาถามว่ารถคันไหนกลับบ้านค่ะ
อ้าว เรียกว่าคันนี้
หนูคันขาวที่จอดรถคันขาวค่ะที่อาจารย์ชี้คันขาว
อันนี้พี่ต้นกล้า
ไอ้นี่เว็บป้าไหมไม่ใช่
เอามาจะชี้คันนี้ที่คุยกัน
ไม่ใช่ครับป้าคันนี้
อัน
คันนี้คันขาวจอดตรงนู้นค่ะ
นี้เว็บลุง
เออไม่ใช่ว่าเออคันนู้นคันนู้นที่บอกลุยๆใช่ไหม
ตัวใหม่ ตัวใหม่ใช่ค่ะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
ตัวใหม่ล่าสุด
ไอ้นี่รถใคร
รถผมครับอาจารย์
ต้นกล้า
แล้วรถใคร
คันนี้ที่หนูเอาไป
หนู
อ๋
ฉาย
ใช่
อ
อันนี้เว็บลุงเว็บลุงอันนี้เว็บป้า
ทำไมมาซื้อรถทรงนี้ดูเดียวกันหมดเลยวะ
เว็บป้าไง
มันคือเวป้าอาจารย์
อ๋อ
อาจารย์อันนี้แพงสุด
ทำไมแพงสุดอ่ะ
มันคือเวป้า
อ่ะแล้วอันนี้ไม่ใช่เวป้าเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่คือเวทลุง
ไม่ใช่ครับ
อันนี้เว็บลุงฟีโน่ใช่ป่ะฟีโน่ป่ะ
อ๋อ ตอนนั้นคือเวป้าจริงๆ
ฟิลาโน่ฟิลาโน่แกน
แกน ไม่ใช่ฟีโน่
อันนี้
แหม
ฟีโน่เก่า
ขาดแค่แกน
แกน
คันเท่าไหร่
ช่างหัว
เออ
110,000
โอ้โห
จานเวปป้ามันแพงอยู่แล้ว
ใช่อาจารย์
คืออาจารย์คะตอนแรกหนูจะซื้อคันนี้
เว็บลุง
เงินสด 85,000 เวสป้า 100,000หนูซื้อเวสป้าค่ะ
ใช่หนูตอนแรกผมก็จะซื้อเปียโน่เหมือนกัน
อ๋อแล้วก็เวป้าเหมือนกัน
ของหนูสีเหลืองอ่ะ
ใช่
อ๋อนั่นเวป้าเหรออ๋
ใช่เวปป้า
150 150 ซีซีคือ
อ
150,000 นะ
โอ้ยแพงกว่า
ใช่อันนั้น150,000ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่แสนเท่าไหร่
คันหนู 150,000ค่ะ
อันนี้แสนเท่าไหร่
เราสู้ไม่
ไม่ใช่
อุ้ย
ได้เราถอยดีกว่า
ของเก่าเขายังอยู่
เขา
เราสู้ไม่ได้ราคาเราไอ้นี่
เขาแค่เอาไปซ่อม
เขาแพงกว่ามึงจ้า
เปล่าไป turn ตกงานกันเลยไป turn มา
ผ่อนหมดยัง
คันนั้นเหรอคะ
อ๋อซื้อสด หรือผ่อน
มีคนผ่อนให้ค่ะ
โอ้ ย
เฮ้ย
ไอ้โซ
แหม รีบแผนกล้องมาเลยอยากดูหน้าว่ะ
เดี๋ยวนะ
แบบคาใจไม่เสียงในหัวมันบอก
เนี่ยดูสภาพดิ
อันนี้หมดยัง
สวัสดีบ๊อบ
ซื้อสด
อ๋อซื้อเงินสดโหซื้อเงินสดว่ะ
ยังไม่ไปแอดแหลมยังอยู่จ้ะแอดแหลมยังอยู่
แต่ละคน
<laughs>
ก็เขาชอบแนว
อ๋ออะไรนะครับไม่อยากเห็นหน้าแล้วโอเคครับผมรีบแพนมาแล้ว <laughs> มาดูอาจารย์
ไม่ มันไม่มีใครพิมพ์หรอกอ่านเอง
ใช่
อ่านเองอ่านเอง
ไปกันแล้วจะได้ไปพักผ่อน
มุสาบ้าอาจารย์เลย
ป้า
ไปขอบคุณทุก
อาจารย์คะหนูกลับแล้ว
โอเค
คนมากเลยอนุโมทนา
นะคะขอบคุณอาจารย์มากนะคะวันนี้
ขอบคุณมากๆเลย
ผมลงไลน์แล้วนะทุกคนผมลงไลน์แล้ว
ยกของหนูขอ
ขอบคุณมาก
ขมาอาจารย์ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากอุตส่าห์ช่วยยกของช่วยตากฝน
ยินดีเลยค่ะอาจารย์ยินดีเลยค่ะหนูขอขมาอาจารย์ด้วยค่ะ
อ๋อไม่มีอะไรเลย
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากๆเดินทาง
ได้
ค่ะเจอกัน
ปลอดภัยนะ
พี่แพรสวัสดีค่ะ
ค่ะพรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้
ใช่
โอเคอาจารย์ฝากหน่อยครับพรุ่งนี้ไลฟ์ไหมครับ
อ้าวพรุ่งนี้มาเหรอ
พี่แพรสวัสดีค่ะ
อ้าวไหนว่าทำงานไม่ใช่เหรอ
ขอไปอนุโมทนากับ
เช้ามา
อ๋อ
อาจารย์ไงคะ
ไม่ใช่วัด
ไปให้เจ้านายไปให้เจ้านายไงโอ้
ไม่ใช่วัด อาจารย์ครับ
ขับรถดีขับรถดี
มาค่ะมาค่ะ
พรุ่งนี้ไลฟ์ไหมครับบอกแฟน FC หน่อยครับ
พรุ่งนี้ไลฟ์
เตรียมตัวนะทุกคน
พรุ่งนี้ไลฟ์ขายของ แม้ของไม่พร้อมกูก็จะขาย
เออ
ตอนตื่นมาไม่ได้เลย
กูอัดอั้นตันใจมากกูอยากได้ตังค์จ้ะ
ดูผมไม่ตื่น
เดี๋ยวความเป็นเสียกูจะสูญเสียไปจ้ะ
ไม่เดี๋ยวไปสู้
<laughs>
พรุ่งนี้เจอกันไลฟ์สดขายของชำ
แล้วตอนหลับเลยไม่มีเกิดมา
เจอกัน
บ่ายเที่ยงบ่ายๆใช่ไหมฮะ
น่าจะไลฟ์ตอนประมาณ อาจจะตอนประมาณตอนเย็น แต่ตอนเที่ยงจะขึ้นไลฟ์สดปกติแต่จะไม่ขายของคิดว่าขายของอีกทีน่าจะตอนเย็น
ครับ
แต่ถ้ามีคนดูเยอะก็จะปักเลย
ครับ
ลูกเรียก
เออลูกเธอแหละลูกเรียกเธอ
โอ
แต่จะหลังเที่ยงแหละเพราะมันจะได้ตัดเป็นออเดอร์อีกวันหนึ่ง
หาพนักงานแพ็คของจ้า
ใช่ป่ะมันเป็นอย่างนั้นป่ะ
ตัด
ถ้าขายของหลังเที่ยงมันจะตัดเป็นอีกวันหนึ่งป่ะ
เฮ้ยรอด้วย <laughs> กระเป๋าอยู่ข้างบน
มันจะไม่ใช่ว่าต้องส่งภายในวันนี้ถูกต้องป่ะ
ใช่
หลังบ่ายโมง
เออ รถไม่จำเป็นต้องมารับวันนี้ถ้าหลังบ่ายโมงก็จะต้องไปรับวันถูกแล้ว
ถูก ถูก ใช่ มันตัดรอบ
โอเคดังนั้นก็หลังบ่ายโมงค่อยว่ากันมันจะได้ตัดรอบ
ไปแล้วเราไปไงหมด
โอเคทุกคนบ๊ายบายนะครับอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะไปพักผ่อนแล้ว
เป็นหนังปัด เดี๋ยวหนูขี่มา
ฝากเด็กไปด้วยนะไปลงออฟฟิศ
ใครฮะ
ค่ะ
ได้เลยครับ
เด็กอ้วนเนี่ย
ได้เลยครับ
แย่
คนเลย
ทำไมมึงอ่ะ
สี่คนเลยดิ
อาจารย์กูลืมกูได้ไงวะ นะฮะ ทุกคนฝากเด็กอ้วนด้วยจ้า โอเคบ๊ายบายครับแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะครับทุกคนอนุโมทนาด้วยครับสวัสดีครับ
เสื้อแดงเลย
บ๊ายบาย
ชุดเมื่อคืน
ควงกะเขาเรียกควงกะ
ควงกะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
จากเมื่อคืนไม่ได้กลับบ้านไปอาบน้ำเลย อยู่นี่กูไม่กูมกมากเลยอ่ะ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
ควงกะไง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปรถปั่นไง